สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย 7 สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นวันผู้ใหญ่โจ้เนินทรายไก่ชนนะครับพบกับทางด้านเพชรโทเพชร40,000พิกัดน้ำหนัก 111 ปอนด์ คู่ที่ 2 ก็จะเป็นกรังด์ปรีซ์น้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านสิทธิชัย ส.เดชะพันธ์ พิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่รองคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรพบกับทางด้านสตางค์ทองช.ห้าพยัคฆ์พิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นโฟกัสแอดสันป่าตองพบกับทางด้านป้อมเพชรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์นะครับนี่เป็นรายการมวยประจำวันนี้ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับเมื่อเช้านี้วันผู้ใหญ่กับท่านเพชรโทมา 111 ปอนด์เท่าพิกัด ส่วนกลางปีน้อยนะครับคู่ที่ 2 มา 122.4 ลดไป 0.4 สิทธิชัยมา 122 ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่ 3 เพชรน้ำงามมา 124 ปอนด์สตังทองมา 124.4 ลดไป 0.4 โฟกัสแอดสันป่าตองกับทางด้านป้อมเพชรมา 130 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับนี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้าต่อไปมาดูราคาเรทนะครับ วันผู้ใหญ่กับทางด้านเพชรโทเรทเปิดมาใหม่ๆนะครับใครต่อรอง เวลานี้ไหลต่อไปทางด้านวันผู้ใหญ่ในราคา 11.8 นะครับ กลางปีน้อยกับสิทธิชัยนะครับสิทธิชัยเป็นต่อในราคา 19 เพชรน้ำงามกับสตังทองนะครับเพชรน้ำงามเป็นต่อ 32 โฟกัสเป็นต่อป้อมเพชรในราคา 19 นะครับนี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ @PK24 เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับมีข้อมูลให้เราได้ไปศึกษาไปดูมากมาย ดูแล้วก็นำมาเปรียบเทียบในการ หาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับตัดสินใจ ดูเป็นข้อมูลแล้วก็นำมาตัดสินใจดู มาเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ตรงนี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เลยแนะนำแฟนคลับเข้าไปสัมผัสกันนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 0930050480 ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำตลอดเวลาและก็พี่น้องอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับครอบครัว @PK24 นะครับมีพี่น้องร่วมแชร์คาอยู่ 2,000 กว่าท่าน ที่ตรงนี้นะครับก็จะมีฟอร์มการชกของมวยแต่ละคู่มีน้ำหนักมีราคาเรทและก็มีราคาสดๆจากขอบเวที บริการพี่น้องฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอยากเข้าเป็นพี่น้องร่วมชายคาครอบครัวนี้เบอร์โทรผมนะครับ 0930050480 ขึ้นไลน์ ก็ทักมาได้เลยบอกว่าอยากเข้าเป็น พี่น้องร่วมครอบครัว @PK24 ที่ผ่านมายังไปได้สวยนะครับยังนำเงินเข้าบ้าน ได้เสมอมาอยากรู้ว่าจริงหรือไม่มาเป็นพี่น้องร่วมครอบครัวกันดูนะครับ เรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับต่อไปมาดูไม่รักไม่ชอบผมนะครับคู่แรกนั้นวันผู้ใหญ่สูงผู้ใหญ่ โจ้เนินทรายไก่ชนพบกับทางด้านเพชรโทเพชร40,000นะครับวันผู้ใหญ่วันนี้สูงยาวเข่าแหลมตีนเนียน รูปร่างได้เปรียบเยอะนะครับส่วนเพชรโทเตี้ยล่ำนะครับตัวเล็กแต่ว่าเขาเกมซ้อมอยู่เพชร40,000หน้าเสือดีการฟิตซ้อมเยี่ยมนะครับเรทเปิดมาใหม่ๆใครต่อรอง โอ้โหเดี๋ยวนี้ไหลไปทางด้านวันผู้ใหญ่เป็นต่อ 3-2 แล้วครับจะไหลไป 5-3 แล้วนะครับ ไหลต่อวันผู้ใหญ่หน้าเดียวแต่ผมก็ยังมองว่าน่าลองนะครับ มวยแบบนี้กินเพชรโทยากนะครับตัวนี้เขาเกมหนักแรง การผ่านมวยดีกว่าเยอะนะครับ ถึงจะเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าผมมองว่าความฉลาด ความเขาเกมต้นๆน่าจะเบียดราคาพลิกมาเป็นต่อค่อยตัวบางทุนเอา และมีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้ด้วยนะครับเปิดหัวมารองไว้ที่เพชรโทเพชร40,000นะครับ คู่ที่2กลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบกับพนันสิทธิชัยสเดชพันธ์กลางปีน้อยอาวุธหลากหลายสิทธิชัยก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าสิทธิชัยนี่ต่อยสม่ำเสมอหนักแรงดีกว่า คู่นี้ใกล้เคียง ส่วนตัวผมก็มองว่าน่าลงทุนรองไปที่กลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนี้น่าจะพลิกกลับมาเป็นต่อค่อยบังกินเอานะครับ คู่ที่3เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรเจอกับสตังทองชอหาพยัคฆ์นะครับเพชรน้ำงามซ้ายหนักแรง ฝีมือดีศอกคมสตังทองเขาในเหนียวหนึบแข็งแกร่งแข็งแรง ต้นๆเนี่ยเดินจับเดินตีครับสำหรับสตังทองแต่ผมมองว่าถ้าเดินช้าเข้าล่องแข้ง เดินไปจะจับเจอศอกบวกศอกสวน เจอลูกซ้ายก้านคอลุ้นนับนอกได้ด้วย ผมมองว่าต้นๆไปก่อนแน่นอนเข้าไปที่เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรเข้าแล้วก็ตัวบางทุนเอานะครับ ปิดท้ายรายการด้วยโฟกัสแอนสันปะตองเจอกับป้อมเพชรพีเคแสนชัยมวยไทยยิม โฟกัสนี่สดจากไร่นะครับป้อมเพชรในเขาเกมกลับมาให้ใจไว้ร่างกายก็ดูดีแต่ว่ายังไม่เต็มที่คู่นี้ผมชอบที่มวยสดอย่างโฟกัสแอนสัตว์ป่าตองนะครับน่าติดตามสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้ชอบไปที่เพชรโทเพชร40,000เขาเกมน่าเอาอยู่คู่ที่2รองไปที่กังปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมคู่ที่3เข้าไปที่เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร ดูดีกว่านะครับต้นๆไปก่อนก็ตัวบางทุนเอาและคู่เอกของรายการวันนี้ชอบไปที่โฟกัสแอนสันป่าตอง หนักแรงฟอร์มสดร่างกายดีวันนี้น่าจะเบียดผ่านเข้าป้ายท้ายๆนะครับท่านี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ